ปัญหาของ ทุนจีนเข้ามาแล้วก็มีขอทานเข้ามาในบ้านเราครับหลังจากที่คุณกันจอมพลังก็ลงพื้นที่ไปตรวจจับขอทานชาวจีนล่าสุดจับได้แล้วหกคนแต่ว่าตามข้อมูลเข้ามาในประเทศไทยสิบคนครับแล้วก็มีข้อมูลบอกว่ามีคนไทยอยู่เบื้องหลังตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการขยายผลว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์หรือไม่แต่ว่าทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์นะครับได้ข้อมูลชุดหนึ่งปรากฏว่าในระหว่างที่มีการจับแก๊งขอทานชาวจีนเนี่ยมีผู้หญิงชาวไทยคนหนึ่งเข้าไปพยายามเจรจาต่อรองขอให้มีการปล่อยตัวครับ
ไม่ฝากบอกเขางี้ดีกว่าอย่าดูถูกคนไทยนะคนไทยเงินซื้อไม่ได้อย่าดูถูกคนไทยคุณก็ไม่ได้ร่ำรวยหรอกผมก็เงินผมบอกเลยนะเงินตรงเนี้ยหมื่นหนึ่งอย่าดูถูกคนไทยนะ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพื้นที่สน.พญาไทหลังจากที่ตำรวจไปจับตัวชายชาวจีนได้ลักษณะคือใบหน้าเนี่ยผิดรูปคล้ายกับคนถูกสาดน้ำกรดครับหรือว่ามีน้ำร้อนลวกแขนขาพิการสวมชุดนักศึกษาแล้วก็เอามาสอบปากคำที่โรงพักครับจากนั้นปรากฏว่ามีผู้หญิงไทยคนหนึ่งขับรถหรูอ้างว่าเป็นล่ามพยายามจะต่อรองจ่ายเงินประกัน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อปล่อยตัวแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยินยอมจากนั้นมีการขยายผลจับกุมชาวจีนซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ต่อเนื่องได้อีกหลายรายและพบว่ามีสามรายครับที่มีผู้หญิงคนนี้โผล่เข้าไปลักษณะของการเจรจาขอเคลียร์ให้มีการปล่อยตัวครับขณะที่กันจอมพลังก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าล่าสุดเนี่ยตม.จับขอทานชาวจีนอีกหนึ่งรายที่บริเวณสกายวอล์กสายรถไฟฟ้าศาลาแดงก่อนที่กันเนี่ยจะพาสื่อมวลชนลงพื้นที่ทำให้ตอนนี้จับได้ทั้งหมดแล้วหกรายจากข้อมูลสิบคนครับแล้วอีกสี่คนเนี่ยยังหลบหนีอยู่คุณกันบอกว่าสิ่งที่น่าตกใจก็คือไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้นครับ
เราเข้าใจว่าขบวนการนี้
ขบวนการขอทานชาวจีนเนี่ย
มันอยู่เพียงแค่ในกรุงเทพ
ยังบุกเข้ามาหากิน
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
ในประเทศไทย
นะครับ
แล้วมีข้อมูลจากพลเมืองดีพบชาวจีน
คนที่ร้องมาที่ผมเนี่ย ตอนนี้มีที่เชียงใหม่
ลักษณะแบบนี้
มีที่ระยอง
ในหลายพื้นที่
มีที่หัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆเริ่มที่จะกระจายไปทั่วประเทศแล้ว
ทั้งที่เชียงใหม่ ระยอง ส่วนตัวมองว่าถ้าเป็นแบบนี้
นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วแล้วมันเกิน
ปัญหา มันใหญ่มาก ใหญ่เกินกว่าที่คุณกันจะเข้ามาจัดการได้เพียงลำพัง
เอาตรงๆนะมันเกินมือผมมันต้องไประดับผู้ใหญ่ของหน่วยงานต่างๆแล้ว
ก็เลยขอร้องให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายกรัฐมนตรีเข้ามาจัดการด้วยครับ
นะไม่ว่าจะเป็นท่านผบ.ตร. นะท่าน เจ้ากระทรวง ตอนนี้เราเข้าใจว่าขบวนการนี้มันอยู่เพียงแค่ในกรุงเทพใช่ไหม แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับคนที่ร้องมาที่ผมเนี่ย ตอนนี้มีที่เชียงใหม่มีที่ระยองมีที่หัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆเริ่มที่จะกระจายไปทั่วประเทศแล้วนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วแล้วมันเกินเอาตรงๆนะมันเกินมือผมมันต้องไประดับผู้ใหญ่ของหน่วยงานต่างๆแล้วนะไม่ว่าจะเป็นท่านผบ.ตร.นะท่านเจ้ากระทรวงนะครับท่านเจ้ากระทรวงพม.หรือว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องลงมาช่วยเหลือท่านนายกต้องลงมาช่วยเหลือแล้วนะครับเพราะว่าอะไรอันนี้คือภาพลักษณ์ของประเทศไทย
เนี่ยครับต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาเพราะคือภาพลักษณ์ของประเทศไทย แล้วมีข้อมูลบอกว่าแก๊งขอทานชาวจีนเนี่ยเขาจะมีทำเลทองที่จะไปนั่งขอทาน คือหลักๆจะอยู่ใจกลางกรุงเทพครับแล้วก็มีคนพลุกพล่าน จุดหนึ่งก็คือในพื้นที่สน.บางรักครับคุณผู้ชมจำได้ไหมภาพนี้เมื่อวานหลังจากที่พลเมืองดีแจ้งเบาะแสมาตำรวจไปจับตัวนายเสี่ยวหลงขอทานชาวจีนจับได้เมื่อวานนี้หลังจากนั้นก็เอามาสอบปากคำตำรวจก็ส่งไปที่ศาลแขวงพระนครใต้ถูกดำเนินคดีสองข้อหาครับคุณผู้ชมเป็นบุคคลต่างด้าวลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรผิดกฎหมายแล้วไม่พบหนังสือเดินทางเข้าประเทศเข้าข่ายผิดพรบขอทานด้วยในวันนี้ปรากฏว่า ไม่มีญาติ ไม่มีเพื่อนที่จะเอาตั๋วเครื่องบินเนี่ยมาให้ในเสี่ยวหลงตามที่เมื่อวานบอกเมื่อวานเนี่ยในเสี่ยวหลงบอกผ่านล่ามบอกกับนักข่าวบอกว่ามีเพื่อนเป็นคนไทยจะเอาตั๋วเครื่องบินมาให้เขาวันนี้แล้วก็จะเดินทางออกนอกประเทศ วันนี้นักข่าวไปรอทั้งวัน ไม่เจอเพื่อนของเสี่ยวหลงเลยครับสุดท้ายถูกจับดำเนินคดีครับตำรวจก็จะส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนอีกคนนึงครับเป็นขอทานที่ถูกจับได้ตรงรถไฟฟ้าอโศกตำรวจสน.ลุมพินีก็มาจับตัวไปแล้วตำรวจว่าจากการตรวจสอบเนี่ยยังไม่เข้าข่ายการค้ามนุษย์นะก็ส่งตัวไปที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่สวนพลูก่อนที่จะมีการผลักดันออกนอกประเทศขณะเดียวกันในระหว่างที่เราไปเดินทางลงพื้นที่เนี่ยเพื่อจะไปติดตามความเคลื่อนไหวของแก๊งขอทานชาวจีนปรากฏว่ามีเพจดังครับอย่างดราม่าแอดดิกครับก็มีการโพสต์ข้อมูลบอกว่ามีเอเจนซี่ต่อวีซ่าชาวต่างชาติเจ้าหนึ่งส่งข้อมูลเข้ามาให้ผ่านเพจดราม่าแอดดิกบอกว่าแก๊งชาวจีนเนี่ยคือลักษณะของคนที่ไปทำพาสปอร์ตครับก็จะมีลักษณะคือใบหน้าผิดรูปแล้วถูกส่งเข้ามาขอทำวีซ่าในวันเดือนปีที่ทำเนี่ยคือวันที่ทำวันเดือนปีเดียวกันวันหมดอายุก็เป็นวันเดียวกันถามว่า นี่เป็นกระบวนการหรือไม่อะทำไมทำวันเดียวกันวันหมดอายุวันเดียวกันแต่ทั้งหมดมาจากคนละมณฑลเพราะฉะนั้นต้องมีการไปตรวจสอบต่อไปนะครับขณะเดียวกันวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าจากการไปตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยจับกลุ่มคนจีนที่เข้ามาขอทานได้แล้ว หก คนครับมีการเปรียบเทียบปรับไป สาม รายรายละ หนึ่งร้อย บาทและ สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาทที่เหลืออยู่ระหว่างการดำเนินคดีต่อไปส่วนขอทาน หก คนตม.ก็จะผลักดันออกนอกประเทศนะซึ่งเอาเป็นว่าตอนนี้ผลักดันไปแล้วหนึ่งรายส่วนที่เหลือควบคุมตัวที่ห้องกักของสตม.เพื่อจะมีการสอบสวนต่อไป เบื้องต้นทั้งหมดเนี่ยให้ให้ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่ามีการเตรียมการมาโดยเฉพาะแผลบนใบหน้าแล้วเกิดจากอุบัติเหตุไฟไหม้ที่ประเทศจีนส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยทั้งหมดให้การปฏิเสธครับสตม.ก็จะมีการขึ้นแบ็คลิสต์ทั้งหกรายห้ามเข้าประเทศเป็นเวลาสิบปีและจากการสอบสวนยังพบจุดเชื่อมโยงของขอทานชาวจีนทั้งหกคนครับปรากฏว่าใช้ล่ามแปลภาษาไทยคนเดียวกัน แล้วก็มีสองคนพักอยู่โรงแรมย่านวังทองหลางเหมือนกันส่วนที่เหลืออีกอีกสี่คนแยกพักตามโรงแรมในพื้นที่กรุงเทพครับแต่ว่าตำรวจเนี่ยยังไม่ได้ฟันธงนะว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์หรือไม่แต่เชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน่าจะมีการทำเป็นขบวนการมีคนไทยอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นการให้ที่พักพิงขอทานหลังจากนี้ก็คงจะต้องเอาผิดด้วยเพิ่มเติมนะครับ ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ยไปพบไทม์ไลน์ของขอทานจีนหลังจากที่ลงเครื่องบินก็จะใช้วีซ่านักท่องเที่ยวมีหนึ่งรายครับไปทำเรื่องขอศึกษาต่อทางออนไลน์แล้วขอเปลี่ยนจากวีซ่านักท่องเที่ยวเป็นวีซ่านักศึกษาเพื่อจะใช้สิทธิ์อยู่ในประเทศไทยได้นานขึ้นจากนั้นกระจายกันไปนั่งขอทานตามแหล่งชุมชนแหล่งท่องเที่ยวโดยอาศัยภาพลักษณ์ที่น่าสงสารเป็นจุดดึงดูดให้คนไทยเนี่ยไปร่วมกันบริจาคครับโดยเฉพาะในจุดที่คนเยอะๆมีข้อมูลบอกว่าได้วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทซึ่งหลังจากได้เงินแล้วขอทานชาวจีนก็จะนำเงินไปแลกเป็นแบงค์พันแต่ตำรวจเนี่ยยังไม่พบจุดที่นำเงินไปแลกเป็นเงินหยวนของจีนครับหลังจากนี้ก็จะมีการเข้มงวดมากขึ้นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ลักษณะมีร่างกายผิดรูปฟังเพิ่มเติมครับ
ล่ามเนี่ย เขาเป็นล่ามที่รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า หรือเป็นล่ามส่วนกลางใครมาเหมือนคนไทยอ่ะไปประเทศจีนก็ใช้คนนี้ที่เป็นประจำแค่นั้น หรือ ล่ามนี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ตอนนี้ต้องตรวจสอบนะ ก็เราก็คิดเหมือนกันว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องการขอทานตามปกติ หรือเป็นการการค้ามนุษย์ มีคนใครอยู่เบื้องหลัง เป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติเป็นองค์กรหรือเปล่า ถ้ามาทำแบบนี้กับประเทศเราก็ไม่ถูกต้องอ่ะประเทศเราก็เสียหาย ล่ามเนี่ย
คือดูแล้วเป็นขบวนการแน่นอนเข้ามาในประเทศไทยในเวลาที่ใกล้เคียงกันลักษณะก็คือผิดรูปเหมือนกันแขนกุดมือกุดเหมือนกันแล้วไปอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกันมีล่ามคนไทยเนี่ยเข้ามาช่วยในการขอเคลียร์ในการปล่อยตัวเหมือนกันแบบนี้เป๊ะเลยเป็นกระบวนการแน่นอนเอาล่าสุดเอาเป็นว่าตอนนี้ ดี เอส ไอ เตรียมที่จะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบกระบวนการขอทานชาวจีนครับก็จะมีการทำงานร่วมกับผอ.กองคดีการค้ามนุษย์ก็จะประสานไปยังท้องที่ต่างๆที่จับกลุ่มแก๊งขอทานชาวจีน นี่หลายคนก็มองว่าโอ้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นแหล่งขุมทรัพย์ของแก๊งขอทานชาวจีน ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนหนึ่งที่ตกอยู่ในขบวนการขอทาน คือเป็นขอทานมานานกว่า ยี่สิบ ปีครับ หลังจากหลุดขบวนการมาได้ ก็มาผันตัวเองเป็นพ่อค้าขายแซนด์วิชครับ คนนี้แหละครับ ทีมข่าวได้มีโอกาสไปเปิดใจชื่อว่าคุณทินบุญมีหรือว่าคุณต้นอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นชาวกัมพูชา ต้องตกอยู่ในสภาพขอทานมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปี กว่าจะหลุดพ้นมาได้ คุณต้นบอกว่าคือเป็นโปลิโอตั้งแต่เกิดนะครับ ขาซ้ายอ่อนแรง บอกว่าไม่อยากจะมานั่งเป็นขอทานนะ แต่ชีวิตมันเลือกไม่ได้ ก็จะเป็นต้องขอทาน ถ้าไม่ไปนั่งขอทาน ก็จะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ด้วยความที่ยากจนนะครับ ไม่มีเงินไม่มีทอง ก็ไปขอทาน รายได้วันละ สามร้อย บาท บางวันก็ไม่มี ซ้ำร้ายครับตอนช่วงอายุสักประมาณ สิบสี่ ปี คุณต้นบอกว่า ถูกขบวนการแก๊งขอทาน หลอกให้ไปทำงานที่เชียงใหม่ หลอกบอกว่าจะไปถ่ายทำหนังบ้าง สุดท้ายคุณต้นเนี่ยถูกจับตัวไปกักขังอยู่ในห้องมืดนานเป็นเดือน แล้วในสภาพที่ถูกกักขังเนี่ยเจอทั้งคนแก่ เจอทั้งเด็ก เจอทั้งผู้ป่วย บางคนถูกทารุณกรรม ควักลูกตาออกมา ให้ดูสภาพน่าสงสาร บางคนตัดเส้นเอ็นนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้เดินไม่ได้ คุณต้นบอกว่าหลายคนถูกบังคับให้ไปขอทานแบบนี้แหละ มันเป็นขบวนการ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเอาผิดกับขบวนการค้ามนุษย์ได้เลยครับ
จบถึงขั้นตัดขา ตัดนิ้วก็มีทุกฟักลูกตาก็มีอย่างเนี้ย ตัดหูยังมีเลยแต่ว่าเขาเอาแต่ทองแดงเขาไม่ได้เอาเนื้อมันอะ แล้วหนาหนาหน่อยม้วนม้วนทำเหมือนสายไฟอะ แล้วพี่นึกภาพดิตีอะ โอ้ แล้วเมื่อไหร่จะขาดไอ้พวกนี้มันไม่แม่ตา
นี่ฮะโหดร้ายทารุณมาก ใครที่ตกเข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์แล้วก็ไปอยู่ในแก๊งขอทาน คุณต้นยังมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมในรายการเรื่องใหญ่รายวันบอกว่าปัญหาแก๊งขอทานเนี่ยแก้ยากมาก
ค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เบื้องหลังและสำคัญเจ้าหน้าที่รัฐ
หนักที่สุดที่มีการทำคน ดีๆให้กลายเป็นคน
รับสวยอยู่ตลอดเวลาครับ
พิการคนครบสามสิบสองเนี่ย
สุดท้ายพวกเดียวเขาอะ
ฮะ
พวกเดียวเขาอะ
หมายถึงคุณต้นไปไปขอตำรวจให้มาช่วย
ใช่ครับ ใช่ครับพวกเดียวเขา
ตำรวจเป็นพวกเดียวกับขบวนการ
เรา ที่ที่เราไปขอเนี่ยเราคิดไม่ถึงว่าจะเป็นพวกเดียวเขาแล้วกลับไปผมก็โดนเละเลย
เรารู้ได้ยังไง
ปากแบบ
โด
โอ้
โดนอะไรคะ
โดนเตะกระทืบปากอะคือพูดง่ายๆว่า
คุณไปฟ้อง
ฟ้องเหรออย่างเนี้ย
โดนกระทืบ
โอ้โห กว่าจะหลุดพ้นมาจากวังวนได้ คุณต้นต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากนะ ทุกวันนี้ต้องมาขายแซนด์วิชครับ